มีข่าวลือออกมาหนาหูเลยทีเดียวสำหรับกรณีคู่รักสงกรานต์ เตชะณรงค์ กับแมท ภีรนีย์อาจจะมีแพลนเข้าพิธีแต่งงานสายฟ้าแลบในเร็วๆนี้ หลังความรักสุกงอม จนชาวเน็ตต่างจับตามองว่าจะเป็นข่าวจริงหรือไม่ ไม่เว้นแม้แต่แอฟทักษอร ที่หลายคนต่างสงสัยว่ารู้ความเป็นไปได้ของข่าวลือนี้หรือเปล่า ล่าสุด แอฟทักษอรได้ออกมาเปิดใจว่า ตนเพิ่งทราบข่าวตรงนี้เลย ไม่ได้ทราบข่าวอะไรมาก่อนหน้านี้ และก็ไม่ได้มีใครมาถามเลย ถามว่าส่วนตัวกังวลไหมว่าเรื่องนี้จะกระทบกับน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รัก ตนไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย แต่ส่วนตัวก็คิดว่าถ้าเป็นเรื่องลูกตนเอาอยู่ ตนให้ความรักและความอบอุ่นเขาแบบเต็มที่ ไม่ว่าจะเจออะไรยังไงสถานการณ์เหตุการณ์ไหน ตนก็ดูแลเรื่องของความรู้สึกของเขาได้ทั้งภายในและภายนอก เพื่อลูกเราทำได้ทุกอย่าง แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงความรู้สึกของน้องปีใหม่ พูดในฐานะแม่แอฟก็ขอบคุณมากจริงๆ เพราะมันไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าการที่เรารู้ว่ามีคนรักและเป็นห่วงลูก